ครับก็รีวิวกันอีกครั้งนะครับ อ่าน้องมาจากสุโขทัยนะฮะมาทำงานแถวบ้านโป่ง นครปฐมนะฮะ อยากเยอะนะฮะเลยลองเทสให้ดูนะฮะ ถ้าต่ำกว่ายี่สิบโลเราให้ออกนะครับ ดู action คันน่าจะรู้นะว่าเป็นปลาอะไรนะครับ ต้องลุ้นดีว่า จะยี่สิบขึ้นหรือยี่สิบลงนะฮะ บรรยากาศยามเย็นนะครับ เป็นไงคันสปิวให้พี่ตีให้ไหม <laughs> กะตี test ให้น้องเขาดูนะฮะ เป็นขนมปังเปล่าๆนะที่ผมลองตีให้น้องเขา test ได้เยอะดูนะครับ น้องเขาน่าจะใช้ พี อี นะครับ ปาไปซ้ายตัวนะเช็คน้ำนิดนึงแล้วก็เดินตามเช็คน้ำนิดนิดนึงแล้วเดินตามนมนมเช็คน้ำแล้วก็เดินตามปลาไปนะ เอาแบตก็จะหมดนะครับ อ่าฝนก็มานะครับ
ใหญ่อยู่เลยถ้าออกยาวๆอย่างเงี้ยโอ้โห ไม่ไหวหรอก
ตีไปไม่ถึงยี่สิบนาที
ก็ผมบอกให้เขาตีบอกตีไปหน้าร่องใกล้ๆผม
<laughs> พี่เปลี่ยนเลยพี่ตีให้ไง แป๊บเดียว
เก้าจุดเก้าเหรอ
คือดูขาดขาดนะฮะปลาเราเราลงให้ไซส์ตั้งแต่เจ็ดโลถึงสิบห้านะฮะ แล้วก็จะมีเกินประมาณสามสิบขึ้นไปนะฮะ ก็ดูกันเอาเองนะครับดูด้วยตาก็รู้แล้วคนตกปลานะครับไม่ต้องสงสัยยากครับ ไม่ต้องมาดูแบบก้ำกึ่งสิบเก้ายี่สิบอะไรยี่สิบเอ็ดอะไรเนี่ยไม่มีนะฮะ นี่ใช้ พี อี อะไรหนุ่ม สาย
เป็นธรรมดานะครับ
เอ็น ธรรมดาใช่ไหมไม่ใช่ พี อี นะ เอ็น กี่ปอนด์
สามสิบครับ
สามสิบสู้ได้นะฮะ
สายสับมาดูละ
ครับ สวัสดีนะครับคุณรัชพลนะครับคุณกนกศักดิ์นะฮะที่เข้ามาชมนะครับ ถ้าว่างๆนะฮะคันละห้าสิบบาทนะครับปลาบึกเราให้ออกคือต่ำกว่ายี่สิบโลนะครับถึงให้ออกนะครับ น้องซีหนุ่มสวัสดี นะฮะปลายังอยู่อยู่นี่นะฮะดูที่สลายนะฮะ ดูกันง่ายๆนะปลาใหญ่ นะมีสลายเป็นสัญลักษณ์นะครับ
ยังไม่เห็นตัวปลาเลยนะขึ้นเห็นตัวปลา
เนี่ยที่บอกกลับบ้านพวกรับลอกอุ้ยพ่าย
เอาดูวะ นี่มันจะไม่มืด
พักนี่แหละเอง
มาเจ้าผมถอนให้
ลองให้แฟนเยอะดูไหม
ไม่เอา
ฮะ
ติดสาลาย
สักเอาอะไรที่ต้องได้หรอก
แล้ว
เราก็
ต้องลากปลาหาง
เราก็ลากขึ้นอย่างนี้ไง
ปลาหางเดี๋ยวถ้าใหญ่
สาลายออก
โอ้โหตัวเล็กกว่าต้นน้อยเดียว
สวัสดีนะจุกปลาเค็มนะครับสวัสดีนะครับคุณสุรศักดิ์นะฮะ
จะดึงแรงนะครับ
วันนั้นดึง
เดี๋ยวเรียบร้อย
ดึงแรงอะเนี่ยลุกหมุนแตกเลย
วันนั้นน้องน้องนี่นะเสื้อดำเนี่ยผิดคิวนะตกปลานิลนะโดนไป ดีที่ว่าลูกหมุนระเบิดนะฮะไม่งั้นเอ็นก็คงหมดหลอดนะครับ
กูจะไม่เห็นหน้าก็เคยดูแต่นี่
โอ้ยเนี่ยขึ้นแล้ว
อ่าแกตลาดบางแพนะฮะสวัสดีนะครับ
มีก๊อกสองแล้ว
นี่แล้วนะครับถึงนี่แล้วปลานะฮะ
เออ ตัว
วันนั้น
เนี่ยเนี่ย
น่ะ
ผม
สองมา
เธอ
ผมเจอก๊อกสามโอ้โ
ปลาถึงนี่แล้วนะครับ
ตามเลยพี่เดินตาม
ห
ก๊อกสามติดเลยอ่ะ
เลยปั้นตาม ต้องเดินตามครับ
เนี่ย
ต้องปล่อยเลย
จะออกอีกอ่ะ
มันจะออกถ้าออกเป็นโกกก็จบ
ส่วนมากเข้าเข้าออก
นี่สิบกว่าเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย พี่เห็นตัวเลยเนี่ย
ต้องเดินตามพี่
เห็นเห็นตัวอยู่เมื่อกี้
อืม ใจเย็นพี่ค่อยๆเล่นมาเลย
ตัวนี้กินเข้าปากแน่นอน
ไอ้เขาได้ไงเจ้าของบอร์ดเอง
รุดครับเนี่ยตัวนี้รุด รุดยี่สิบเชื่อมเลย
ถ้าสิบกว่ามันเข้าเลย
ตัวนี้ปลาบึกแน่นอนนะครับ อ่าดูนะครับตัวนี้ไม่ต่ำกว่าสามสิบนะครับดูหัวก็รู้แล้ว
ง่ายเกิน
ดูนะฮะ
เขาปาก
ดูนะครับ
เขาป้ากับยอมยาวตีมา
ดูนะครับ
โอ้โหนะผมมาเกี่ยวแน่นอนนู้น วิ่งไปนู้น
ดูนะครับน่าจะเกี่ยวนะ
เกี่ยว
น่าจะเกี่ยวนะ ตัวนี้เกี่ยวข้างนะ ก็ อืม
เข้ามาแล้วเดี๋ยวผมจับหาง
อ่า
ไหนใต้ยาว
ปล่อยเลยพี่
ถ่ายรูปไหม ถ้าจะถ่ายรูปค่อยเอาขึ้นมาถ้าไม่ถ่ายได้ปลดปล่อยไปเลย
ไปแล้ว
จับจับหัวขึ้นดิ
โอ้น้อยดิเรา
เออ
ไม่ถ่ายแบบที่
อันนี้แหละเอาไว้ตรงนี้แหละไว้ตรงนี้แหละเออปลดเบ็ดแล้วก็ตะแคงข้างมา
ต้นไผ่แล้วเก่งของทีดิ
อ่ะดูนะฮะ
ไปเร็วลิ้นไม่เห็นเราใส่ตู้กลับบ้านเลย
ผมบอกแล้ว
อ่าขอจบไลฟ์แค่นี้นะครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปนะเดี๋ยวส่ง
นี่นะไปอย่างนี้มันยุบอ่ะ
เออมึงขี้ล่างลงไปดูนี่ปลานินลุ่มอยู่ไหน